ผู้ชมครับวันนี้พา พาลุงช่างจรัญนะครับ มาซ่อมแซม ซ่อมแซมบ้านหลังน้อยของแพนเค้กเขมนิจจามิกรครับ หลังจากโนรู หลังจากโนรูทำให้ เสียหายเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพายุ ที่ผ่านเข้ามาในร่อง ในช่องของ สวน Khok Nongนา ดาราโมเดลของเราโดยคุณ แพนเค้กเขมนิจจามิกร และก็คุณบอยพิศณุ นิ่มสกุลครับท่านผู้ชม อย่างที่พามาดูเมื่อวานครับ ตอนนี้ก็ ให้หลานชายนะครับ ได้มาตัด ไม้ออกจากทาง แล้วก็ให้ลุงจรัญมาดูซิว่าบันไดกุฏิบันไดกระท่อมน้อยของแพนเค้กจะต้องทำยังไงบ้าง ซ่อมแซมอย่างไรนะครับ เลื่อยเป็นท่อนดีไหมลูกเลื่อยเป็นท่อนท่อน แล้วเราค่อยเอาไป ทำฐานฟืนหรือว่าเป็นเสาที่พอใช้ได้ครับ ท่านผู้ชมครับ ที่โคกนะครับหรือสถานที่ เป็นโคกอีสานเอินว่าเป็นโพนกับบ่อท่วมครับ ไม่ท่วมครับเป็นโพนนะไม่ท่วม อืม ดังนั้น Khok Nongนา ธนาคารน้ำโมเดล Khok Nongนาจึงเป็นที่มาของ การป้องกันน้ำท่วมนะครับและก็ป้องกันความแห้งแล้ง เอ่ออย่างเมื่อวานมาหลังจากพายุ พายุผ่านไปแป๊บเดียวโคกของเราก็ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีน้ำขังแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ทำให้ สูงขึ้นกว่ากว่า หนองน้ำแล้วก็สูงขึ้นกว่านาเยอะเลยนะครับตอนนี้ น้ำเต็มหนองน้ำเต็มนาปลาเต็มหนองปลาก็เต็มนาเหมือนกันท่านผู้ชมนี่คือผลดีของการทำ Khok Nongนาเพราะว่า เอ่อเพราะมันป้องกันความ แห้งแล้งได้หลังจากน้ำหลากหนีไปแล้วนะครับคือหลังจากที่ ฝนตกมาหาใหญ่นะครับพายุ โนรูผ่านไปแล้วเนี่ย น้ำเต็มหนองเต็มนาครับ และที่สำคัญคือ เราเก็บน้ำไว้ใต้ดินครับท่านผู้ชมเราเรียกว่า Ground Water bank หรือธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เราจะมาดูกันอีกทีในช่วงมีนาเมษาว่า จะสมบูรณ์เพียงใดครับถ้าหากใครที่ไม่ได้ทำ Khok Nongนาธนาคารน้ำแล้วเนี่ย เวลาหน้าแล้งก็จะแล้งเลยครับท่านผู้ชมแล้งจัดเลย ไม่มีน้ำเก็บเอาไว้ ใช้ไม่เกิดความชุ่มชื้นในพื้นที่ของเขา นะครับ ดังนั้นความสำคัญของ Khok Nongนา ต่อการ เขาเรียกว่าต่อการดำรงชีวิตโดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานของเราจึงสำคัญมากครับ ซึ่งโคกหนองนาก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นเองครับท่านผู้ชม โคกหนองนาเนี่ยเรา เรียนแบบนะครับก๊อปปี้แนวคิด ทฤษฎีและก็การปฏิบัติมาจาก พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ แล้วก็เอามาบูรณปรับปรุงเขาเรียกว่าเอามา บูรณาการนะครับ แค่คำพูดให้เกิดความเข้าใจง่ายนะครับคือโคกหนองนา นั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็กำเนิดจาก นักเรียนและคณะครูปูทะเลมหาวิทยาลัยมาบเอื้องชลบุรีครับ ซึ่งท่านดรวิวัฒน์สัญญกรรมธรท่านเป็นผู้ดูแลนะครับ กำกับดูแลโรงเรียนของเราอยู่นะครับหลวงพ่อสังคมเป็นผู้ ก่อตั้งร่วมกับคณะครู ท่านผอ.จุใจครูอี้หลิงผอ.สลิสาสัญญกำธรครูกรนะครับและคณะครู วันนี้เราจะมาซ่อมแซม กุฏิหลังน้อย หรือกระท่อมน้อยของแพนเค้กท่านผู้ชมขาดเดืออะไรบ้างพ่อโอ้บันได
บันไดครับ
บันไดถูกปลวกครับท่านผู้ชม บันไดเดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมแซมนะครับ
นี่ผมจะซ่อม
ท่านผู้ชมครับ Khok Nongนา ดาราโมเดล นะครับ episode นี้ ขอ บอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากป่าก็อุดมสมบูรณ์นะครับเกิดความร่มรื่น ขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านทุกคนนะครับติดตามชมคลิป Khok Nongนาดาราโมเดลของคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรและก็บอยพิษณุนิ่มสกุลต่อไป นะครับขอบคุณมากครับลุงช่างจราน
ครับ
เดี๋ยวเรามาซ่อมแซมครับ
เดี๋ยวมาซ่อมแซมครับ